สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพี Carternativethailand นะครับผมอยู่กับรถ พี พี วี รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายนิสสันนะครับนั่นก็คือ นิสสัน เทอร่า แต่รุ่นนี้มีคำต่อท้ายว่าสปอร์ตเพิ่มเข้ามานะครับก็เป็นการนำเอารุ่น นิสสัน เทอร่า ในรุ่นท็อป VL สี่ คูณ สี่ มาอัปเกรดใหม่ทั้งภายนอกและภายในเพื่อเพิ่มความสปอร์ตและความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นโดยปรับราคาเพิ่มขึ้นอีก สามหมื่นหกพัน บาทนะครับราคาก็อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับรายละเอียดความน่าสนใจของ นิสสัน Terra Sport จะโดดเด่นตรงไหนบ้างเดี๋ยวตามผมไปดูด้วยกันเลยครับเอาละครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหน้านะครับของ Nissan Terra ในเวอร์ชันสปอร์ตกันว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะครับจุดแรกเลยนี่ครับ ชุดแผงกระจังหน้านะครับ เปลี่ยนสีใหม่นะครับเป็นสีดำแบบ gloss black หรือว่าดำเงานั่นเองนะครับตรงกลางก็เป็นโลโก้นิสสันแบบเดิมนะครับก็เรียกว่าเด่นชัดทีเดียวไฟหน้านะครับก็รูปแบบเดิมเหมือนกับรุ่นท็อป Quad แอล อี ดี นี่เห็นไหมสี่จุดเลยนะครับพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับอ่ารวมถึงที่มุมกันชนซ้ายขวานะครับก็มีการตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงานี่เป็นครีบนะ และก็กรอบของไฟตัดหมอก แอล อี ดี ด้วยนะครับนี่ เป็นสีดำเงาทั้งชุดเลย มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าสี่จุดนะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จุดเลยนะครับ ถัดลงมาที่บริเวณ ชายกันชนนะครับตรงนี้ก็เป็นสีดำเงาอีกเช่นกันนะครับผมว่ามันเข้าเซ็ตกันมากดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะดูหล่อดูเข้มดีนะครับอ่าแล้วก็ที่ กระจกมองลมหน้านะครับตรงนี้ก็มีกล้องอยู่นะนะครับแล้วก็นี้กล้องรอบคันเลยนะครับโอเคไปดูกันต่อที่ด้านข้างครับมา ด้านข้างนะครับ ภาพรวมเนี่ยเหมือนเดิมแต่ เปลี่ยนสีนะครับอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยนะครับ นะเหมือนกับครีบแต่ไม่ใช่นะเป็นเหมือนการตกแต่งเฉยๆนะครับเป็นดำเงาเช่นกันในส่วนของล้อดีไซน์เหมือนเดิมเลยลายแค่ใบพัดนะแบบ two-tone ครับสองสีสีเงินกับสีดำเงาแล้วก็ยางก็ไซส์เดิมเลยนะครับ Bridgestone Dueler ขนาดสอง ห้า ห้า หกสิบนี่ขอบสิบแปดนะครับ กระจกมองข้างก็เป็นสีดำเงาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ในตัวนะครับด้านล่างของกล้องนะนะบันไดครับดีไซน์เหมือนเดิมนะครับรูปแบบเดิมเลยแต่เปลี่ยนสีเป็นดำเงาอีกเช่นกันแล้วก็นี่ครับ Roof rack นะครับแล้วก็ขอบของประตูก็เป็นดำเงา อีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนครับมือจับ เป็นดำเงาเช่นกันทั้งชุดเลยตกแต่งด้วยสีดำเงามาดูต่อที่ด้านท้ายครับด้านท้ายนี่นะครับ ผมว่ามันดูเข้มขึ้นดูสวยขึ้นนะนะครับสปอยเลอร์เปลี่ยนสีดำเงาแล้วนะครับเสาอากาศ shark fin ก็เป็นดำเงาเช่นกันชุดไฟท้ายนะครับรูปแบบเดิมเลยนะครับเป็น แอล อี ดี แต่ว่าไม่เต็มระบบนะไฟเลี้ยวเนี่ยยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยครับนี่ เพจบอกตัวตนว่าเป็นรุ่นพิเศษรุ่นสปอร์ตนะครับอ่าแล้วก็คาดเอวครับนี่คาดเอวเปลี่ยนสีครับเป็นดำเงา มันทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะดูดุขึ้นดูสะดุดตามากยิ่งขึ้นอีกทั้งยังทำให้ตัวโลโก้ของนิสสันกับฟอนต์เทอร่าเนี่ยดูเด่นกว่าเดิมนะครับอ่า ที่ฉากกันชนครับนี่ ตกแต่งด้วยดีไซน์ใหม่นะเป็นวัสดุสีดำเงาเช่นกันนะครับทั้งมุมกันชนนะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดเหมือนกันนะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นไฟเบรกดวงที่สามพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับก็ประมาณนี้สำหรับด้านท้ายไปดูกันต่อที่ห้องโดยสารครับไปมาดูกันต่อครับที่ห้องโดยสารสำหรับนิสสันเทอร่าในเวอร์ชันสปอร์ตแน่นอนครับว่าภายนอกเขาเน้นสีดำนะครับภายในก็เช่นกันหลายจุดมีการปรับเปลี่ยนเป็นสีดำตั้งแต่ตัวคอนโซลหน้านะเนี่ยสีดำหมดเลยที่บริเวณจอตรงกลางนะครับเป็นจอมัลติมีเดียขนาด เก้า นิ้วนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยี Nissan Connect รองรับ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับด้วยระบบ Wireless นะครับแล้วก็ตัวกรอบเขาเนี่ยเนี่ยนะครับก็เป็นดำเงามาพร้อมกับระบบเครื่องเสียง BOSE และลำโพงถึง แปด ตำแหน่งนะครับไม่ธรรมดาเลยเรียกว่า ใครชอบฟังเพลงชอบภาพบันเทิงนะอันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ที่บริเวณที่เท้าแขนตรงกลางเนี่ยนะครับก็หุ้มด้วยหนังสีดำนะนะครับเดินตะเข็บด้วยด้ายสีเทาเช่นกันกับตัวเบาะครับก็เป็นสีดำนะครับตัวเบาะเนี่ยหุ้มด้วยหนังแท้และก็หนังสังเคราะห์นะครับแล้วก็เดินตะเข็บด้วยด้ายสีเทาเช่นกันมาตรวัดนะครับนี่ก็เป็นจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับนี่นะครับมาตรวัดนะเหมือนเดิมครับไม่ได้ปรับเปลี่ยนพวงมาลัยเหมือนเดิมเลยผมว่านะครับพอเป็นสีดำเนี่ยมันทำให้ตัวรถเนี่ยดูดุดันดูเข้มมากยิ่งขึ้นเรียกว่าลงตัวกับภายนอกได้เป็นอย่างดีเลยครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมเลยดีเซลสี่สูบ สองพันสามร้อย ซีซีนะครับมาพร้อมกับเทอร์โบคู่แล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์นะครับให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรแบบ flat torque มาตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบจนถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีครับระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดนะครับพร้อม Manual Mode นะแล้วระบบเชื้อเพลิงก็เป็น Direct Injection ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับเครื่องยนต์ก็ถือว่าแรงเอาเรื่องอยู่ช่วงล่างนะครับก็เหมือนเดิมนะครับด้านหน้าเป็นอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยล์สปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ five link นะคอยล์สปริงพร้อมกับเหล็กกันโคลงเช่นกันเรียกว่าช่วงล่างคันนี้นะครับให้ความนุ่มแต่ว่าก็ยังสามารถบุกตะลุยขับขี่ในสไตล์ออฟโรดได้ค่อนข้างมั่นใจทีเดียวนะครับแข็งแรงด้วยบทสรุปในการพรีวิว Nissan Terra VL สี่ คูณ สี่ ในเวอร์ชันสปอร์ตต้องบอกเลยนะ จ่ายเพิ่มอีก สามหมื่นหกพัน แต่ว่าได้ของแต่งรอบคันทั้งภายนอกและภายใน ผมว่าโอเคเลย ซึ่งการตกแต่งของเขาเนี่ยผมว่ามันทำให้ตัวรถเนี่ยมี character มากยิ่งขึ้น ดูดุดูเข้มมากยิ่งขึ้นทำให้ตัวรถเนี่ยมันสปอร์ตกว่าเดิม จากเดิมเนี่ยรุ่นท็อป VL สี่ คูณ สี่ อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยรุ่นสปอร์ต หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็จะได้ของตามที่เห็นทำตลาดทั้งหมด สาม สีนะ สีเทา สีดำ แล้วก็สีขาวนะครับ สีขาวบวกเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ ก็ยังไงก็อยากให้ไปชมกันจริงได้ที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศนะครับก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ Channel YouTube Facebook Fanpage รวมถึง ไอ จี นะครับ admin underscore carternativethailand และเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท carternativethailand ดอท คอม นะครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ